ถ้ามากินอาหารเบตงนะคะ ที่ร้านฮันตาน่านะคะ ก็จะมีอาหารขึ้นชื่ออย่างไก่เบตง ผักน้ำอันนี้ปลานิลใส่น้ำไหลนะคะ ที่มีที่เบตงเนื้อแน่นอร่อยมากสตอกุ้งนะคะ
ผัด
อร่อยมาก อันนี้ผักน้ำเป็นผักที่มีเฉพาะที่เบตงนะคะไก่เบตงนะคะ
ไม่อยากพลาดใครมาก็
อันนี้ก็มีเป็นไก่ที่แบบไม่ค่อยมันนะคะ อร่อยมากนะคะ แกงแกงทางใต้และอันนี้ก็คือยำผักกูดนะคะ อันนี้ร้านวามัดบายบังนัดนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆ อร่อยมากเลยนะคะ จริงๆเขาก็มีหลายอย่างเราก็มัวแต่เมามันไปดูลีลาฉีกโรตีเขาก่อนนะคะ
ดูเขาทำโรตี
อันนี้เราไม่เคยเจอที่ไหนเราเลยมามุงถ่ายแต่โรตีอย่างเดียวนะคะ อร่อยมากมีกินน้ำแกงนะคะ
โรตีกับน้ำ
อันนี้ก็เป็นน้ำแกงของเขานะคะอ้าวก็มีจะกินแบบใส่นมก็เป็นราดนมนะคะ
ก็ได้ค่ะ
เอามากินกัน เราก็ไม่เคยเจอก็กินกันใหญ่ โรตีของเขาจะไม่ค่อยกรอบเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ก็อร่อยมากนะคะ อันนี้มัตตบะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเหมือนเอ่อสลัดให้ด้วยนะคะ อาจารย์นะคะ อันนี้ก็อร่อยมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็แน่นอนเฉาก๊วยเบตงนะคะ มาแล้วก็พลาดไม่ได้นะคะแต่คนนั่งรอเต็มร้านเลยนะคะเฉาก๊วยของเขาจะไม่ค่อยเหนียวนะคะ
เฉาก๊วย
ไม่ค่อยเหมือนของกำแพงเพชรแต่ก็มีเอกลักษณ์เป็นรสชาตินะคะ
ไม่ไม่
ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ